จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างของเราถ้าหากว่าเราหยุดกินน้ำตาล สิบสี่ วันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะรู้สึกหิวน้อยลงครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอาการอยากอาหารนะครับ การหยุดน้ำตาลมันจะทำให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเซลล์ของเราก็จะดูดซึมนะครับ วิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วยครับข้อสองนะครับ เราจะไม่รู้สึกง่วงหรือว่าล้าหลังอาหารนะครับ หลายๆท่านที่ กินข้าวเสร็จแล้วมักจะรู้สึกง่วงหรือว่าล้าต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่างแรกเลยอาจจะให้ทานวิตามิน บี เพิ่มนะครับ อย่างที่สองนะครับ ลดอาหารจำพวกแป้งโดยเฉพาะน้ำตาลลงนะครับ สามนะครับ ก็คือว่าร่างของเราเนี่ยจะเป็นการฝึกนะครับมาใช้ไขมันมากขึ้นอ่านะครับไม่ว่าจะเป็นจากตับของเรานะครับ ซึ่งจะทำให้ fatty liver หรือไขมันพอกตับเราดีขึ้นนะครับ แล้วหลายๆคนนะครับก็จะสัดส่วนเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ ข้อสี่นะครับก็คือเราจะสงบลงครับอ่าเราจะความเครียดน้อยลงนะครับ เราจะไม่ดุอ่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วเราก็จะไม่หงุดหงิดง่ายครับข้อห้านะครับก็คือว่าผิวเราจะใสขึ้นนะครับ บางคนก็จะพบว่าสิวเราก็จะลดลงด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ ข้อหกนะครับก็คือร่างของเราเนี่ยอักเสบลดลงครับอ่านะครับอักเสบลดลงนะครับ ฉะนั้นไขข้อต่างๆ หรือความรู้สึกที่เรารู้สึกแบบปวดเมื่อยแบบสติฟหรือว่าหนืดร่างกายมันเคลื่อนไหวไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่านะครับคล่องแคล่วขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับข้อที่เจ็ดนะครับเมื่อเราหยุดน้ำตาลไปได้ครบ สิบสี่ วันนะครับ เดาได้เลยครับ เราจะไม่อยากน้ำตาลเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะจริงๆมันเริ่มเป็นนิสัยใหม่ของเราอ่านะครับ แต่ส่วนมากนะครับจะมีปัญหาในช่วง สามถึงห้า วันแรกในการที่เราหยุดน้ำตาลนะครับ ฉะนั้นตรงช่วงนี้ให้เรา โภชนาการคุมให้ดีนะครับ กินให้ครบห้าหมู่ให้ดีครับ แล้วเมื่อเราผ่าน สิบสี่ วันไปได้นะครับ เราก็จะ ไม่ติดน้ำตาลอีกต่อไปครับ